มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า ตอนอายุยังไม่มากสายตาเพิ่มขึ้นจนต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ แต่ทำไมพออายุมากแล้ว สายตายังเพิ่มขึ้นอีก ก่อนที่จะไปทราบสาเหตุ ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ จากร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัย สายตาสั้นที่เพิ่มขึ้นตอนอายุมาก อาจบ่งบอกถึงสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันสูง ทำให้สายตาที่ไม่คงที่ สัญญาณเตือนที่สอง ความดันตาสูงขึ้น สัญญาณที่สาม อาจจะมีโรคทางตา เช่น ต้อกระจก เมื่อเลนส์ตาแข็งขึ้น ทำให้สายตาสั้นเพิ่มขึ้น สัญญาณเตือนที่สี่ อาจเป็นเพราะโครงสร้างตามีการเปลี่ยนแปลงตามวัย สัญญาณที่ห้า อาจเกิดจากการเพ่ง การใช้งานสายตาที่มากเกินไป โดยเฉพาะระยะใกล้ และสัญญาณสุดท้าย ที่อาจทำให้สายตาคุณเพิ่มขึ้น อาจเป็นเพราะกระจกตาหรือตาขาวที่ไม่แข็งแรง หากท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาได้ที่ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีเกี่ยวกับเรื่องสายตาและแว่นตาค่ะ